แต่เด็กจนโตเนี่ยเราฝึกทําโจทย์เลขกันมาตั้งไปรู้กี่ข้อแล้วใช่ไหมครับจะตกใจกันไหมอ่ะถ้าเกิดผมบอกว่าเราสามารถหาเงินเป็นหลายสิบล้านบาทได้ด้วยการแก้โจทย์เลขนี่แหละครับมาดูกันว่าเราทํำยังไงได้บ้างตัวอย่างที่มักจะถูกคนพูดถึงกันบ่อยๆเนี่ยก็คือ m i l l e n n i u m Price Problem ที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาโดย Clay Mathematics i n s t i t u t e ครับเขาได้ตั้งค่าหัวให้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ทั้งหมด7ข้อด้วยกัน โดยจะจ่ายเงินให้กับคนที่แก้โจทย์ปัญหาพวกนี้ได้เนี่ยข้อละ1ล้านดอลลาร์หรือก็คือประมาณ35ล้านบาทไทยครับค้าหัวพวกนี้เนี่ยถูกตั้งมาตั้งแต่ปี2000แล้วแต่ว่าเพิ่งมีคนแก้ได้แค่1จาก7จดข้อเท่านั้นเองฟังดูแล้วน่าแปลกใจใช่ไหมครับมันผ่านมาตั้ง20กว่าปีแล้วอะ่ะทำไมโจทย์6ข้อนี้ถึงไม่มีใครแก้ได้เลยสักคนหนึ่งคำตอบก็คือเหมือนโคตรยากเลยครับบางข้อี่นยากจนผมก็อ่านโจทย์ไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกัน ผมอาจจะพยายามสรุปโจทย์พวกนี้มาให้ฟังในวิดีโอถัดๆไปนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันที่โจทย์3ข้อที่ผมเลือกมาที่ฟังแล้วดูเข้าใจง่ายกว่ากันเยอะเลยแต่ว่าจริงๆแล้วยากไม่แพ้กันเลยครับข้อแรกนะครับก็คือ Collatz conjecture หรือก็คือข้อคาดเดาของ Collatz ครับปัญหานี้ถูกตั้งขึ้นมาเกือบเกือบ90ปีแล้วมีค่าหัวอยู่ที่120ล้านเยนซึ่งก็คือประมาณ30ล้านบาทไทยครับ ถ่าหัวเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาโดยบริษัทญี่ปุ่นที่ชื่อว่าบาคุอาเกะเมื่อปี2021ที่ผ่านมาครับตัวโจทย์เนี่ยเข้าใจง่ายมากๆเลยคือเขาบอกว่าเริ่มจากให้เรานึกตัวเลขอะไรก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วถ้าเกิดตัวเลขตัวนั้นเป็นเลขคู่อ่ะเอามันมาหาร2แต่ถ้าเกิดมันเป็นเลขคี่อ่ะให้เอามันมาคูณ3แล้วบวกด้วย1พอทําเสร็จแล้วได้ตัวเลขตัวใหม่มาแล้วอ่ะก็ให้เราทําซ้ําอย่างเดิมเนี่ยกับตัวเลขตัวนั้นวนไปเรื่อยๆครับสมมุติว่าเราเริ่มที่เลข3เนาะ มันเป็นเลขคี่ก็เลยคูณสารแล้วบวก1ได้10เป็นเลขคู่เอามาหาร2ได้5เป็นเลขคี่คูณสาบวก1เป็น16เป็นเลขคู่หาร2ได้8หาร2เหลือ4หาร2เหลือ2และสุดท้ายก็หาร2แล้วเหลือ1่ครับทีนี้ปัญหานะครับก็คือนายคอรเลสเนี่ยเขาเดาไว้ว่าไม่ว่าเราจะเริ่มต้นที่ตัวเลขตัวไหนก็ตามแต่เนี่ยเราจะมาจบที่เลขหนึ่งเสมอโดยที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจริงหรือมันไม่จริงแต่เราจะมาลองดูตัวอย่างกันครับ จะเห็นว่าเลขบางตัวเราแป๊บเดียวก็กลายเป็นเลขหนึ่งแหละส่วนเลขบางตัวเนี่ยก็อาจจะอ้อมไกลหน่อยแต่ว่าสุดท้ายก็มาจบที่เลขหนึ่งเหมือนกันจะมีใครอยากลองเล่นกับตัวเลขตัวอื่นดูสนุกสนุกก็ได้ครับแต่ผมบอกไปก่อนนะครับว่ามีคนก็ใช้คอมพิวเตอร์เช็คเลขทุกตัวเลยไล่ไปจนถึง2ยกกําลัง68คือประมาณ300ล้านล้านล้านแล้วจะเริ่มที่เลขไหนก็จบที่เลขหนึ่งหมดเลยครับกลับมาที่ค่าหัวของเรานะครับคือถ้าเกิดเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าต่อให้เราจะเริ่มจากเลขที่ใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่เนี่ย ยังไงเราก็จะมาจบที่เลขหนึ่งเฉวีหรือไม่ก็ถ้าเกิดเราสามารถไปคุยหาเลขมาสักตัวหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ได้จบที่เลขหนึ่งแล้วเอาไปโชว์ให้บริษัทบาคุอาเกะดูนะฮะถ้าเกิดทำได้เมื่อไหร่ก็รับไปเลยครับ120ล้านเยนโจทย์ข้อที่2อน,นะครับก็คือโกบักคอนเจคเจอร์อันนี้เนี่ยเก่ากว่าคลาสคอนเจ e เจอร์อีกคือถูกถามมาเกือบ300กว่าปีมาแล้วโดยที่ยังไม่มีใครแก้ได้โดยที่นายโกบักเนี่ยเขาเดาไว้ว่าเลขคู่ทุกตัวที่มากกว่า2เนี่ย จะสามารถถูกเขียนในรูปผลบวกของจำนวนเฉพาะ2ตัวได้เสมอครับทดทวนนะครับจำนวนเฉพาะเนี่ยคือจำนวนเต็มบวกที่ไม่มีอะไรหารมาลงตัวเลยยกเว้น1กับตัวมันเองเช่น2 3 5 7 1 1 13 17ไปเรื่อยๆครับมาดูตัวอย่างกันครับจะเห็นว่ากับเคสเล็กๆพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นจริงหมดเนาะแล้วก็สำหรับเคสอื่นๆที่มันใหญ่กว่านี้เนี่ยก็มีคนใช้คอมพิวเตอร์ไล่เช็คกันจะถึง4ล้านล้านล้านหมดแหละเป็นจริงหมดทุกตัวเลยครับ ค่าหัวของปัญหานี้นะครับอยู่ที่1ล้านดอลลาร์ก็คือประมาณ35ล้านบาทไทยตั้งไว้โดยสนักพิมพ์จากอังกฤษที่ชื่อว่า Faber Faber ครับแต่น่าเสียดายที่ค่าหัวเนี่ยหมดอายุไปตั้งแต่ปี2002แล้วครับจย์ข้อสุดท้ายเนี่ยตรงไปตรงมาที่สุดแหละครับคือเขาอยากให้เราหาจำนวนเฉพาะที่ยาวกว่า1,000ล้านหลักให้ได้ถ้าเกิดทำได้เนี่ยก็รับค่าหัวไปเลยครับ250,000ดอลลาร์คือประมาณ8 5ล้านบาท รือถ้าเกิดข้อนี้ยากไปหน่อยเนี่ยเขาก็มีให้อีกข้อหนึ่งคือหาจํานวนเฉพาะที่ยาวกว่า100ล้านหลักให้ได้มีค่าหัวที่1นึ0 0 0สดอลลาร์ประมาณ5ล้านบาทครับณตอนนี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยก็คือต้นปี2023นานะครับจำนวนเฉพาะที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้จักเนี่ยก็คือ2ยกกำลัง82 5 8 9 9 3 3ล้านบลบด้วย1นเป็นเลขที่ยาวถึงเกือบเกิบล้านหลักด้วยกัน,นผมอยากจะเอามาแปะให้ดูเหมือนกันว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าไม่ไหวครับ ไม่รู้จะยัดยังไงให้มันอยู่ในหน้าจอเดียวกันหมดคือต่อให้ผมจะเขียนตัวเลขตัวเล็กมากๆเบียดมากๆกว้างตัวละ1มิลิเมตรเนี่ยเลขตัวนี้ยังยาวถึง25กิโลเมตรพอๆกับวิ่งฮาบมาลราธอนได้ครับหรือถ้าเกิดผมจะโชว์ให้ดูแบบนี้นะครับคือบรรทัดหนึ่งมี100หลักแล้วก็วินาทีละบัรทัดโชว์ไปเรื่อยๆจนก,กว่ามันจะหมดทุกหลักเนี่ยก็นั่งดูไปได้เลยครับเกือบสามวันกว่ามันจะหมดถ้าเกิดเราอยากได้ค่าหัวอันง่ายเนี่ยอัน1 5 0,000านดอลลาร์นะ ก็ต้องหาจานวนเฉพาะ100ล้านหลักให้ได้ยาวกว่าไอ้เลขตัวเมื่อกี้แค่4เท่าเองครับค่าหัวอันนี้นะครับถูกตั้งโดยองค์กร Electronic Frontier Foundation ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนเคลมค่าหัวของจำนวนเฉพาะ10ล้านหลัก1 0 0 0 0แดอลลาร์ไปตอนปี2009แล้วก็จำนวนเฉพาะ1ล้านหลัก50 0 0 0ดอลลาร์ไปแล้วตอนปี2000ครับตอนที่เนี่ยก็เลยเหลือแต่อันยากๆมาให้เราทำละ ท่าที่ผมรู้เนี่ยปัญหาทั้ง3ข้อนี้ยังไม่มีใครใกล้จะแก้ได้เลยสักคนหนึ่งถึงมันจะผ่านมาหลาย10ปีแล้วก็ตามแปลว่าต่อให้เราเพิ่งจะเริ่มตอนนี้เลยเนี่ยก็ยังทันครับไม่แน่นะผ่านไปอีกสัก10ปี20ปีเนี่ยคนที่คิดออกคนแรกอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ครับใครจะรู้